จี ที ห้าสาม นี่ขอดูซะหน่อยโอ้กระจังหน้าเป็นงี้เหรอวะกระจังหน้าตัวแบบตัวพิเศษจะเป็นงี้เนาะ จี ที ห้าสาม เท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้มีเอ่อดาวอยู่ล้านเก้าครับแล้วก็
อ๋อ คันนี้เป็นเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อ ใช่ นะ สวยงามโอ้ยล้อเบ้อเร่อเลยวะ ขอบเท่าไหร่วะเนี่ย ขอบยี่สิบ นะครับ ยางปีห้าบอกแล้ว รถผมอะ เทอร์โบ โฟร์แมติก โฟร์แมติก ก็คือขับ สี่ โดยปกติก็กระจายกำลังล้อหลังประมาณ หกสิบ ล้อหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ คันนี้เท่าไหร่นะครับ
ดาวดาวล้านเก้าครับแล้วก็
ดาวล้านเก้า
รีไฟแนนซ์เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยผ่อนเหลืออีกสี่สิบเอ็ดงวดครับ
เหลืออีก สี่สิบเอ็ด งวดนะครับ ดาวล้านเก้า นี่ จุดเด่นมาอยู่ตรงนี้ หายากนะเว้ย เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อซะด้วย เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อเนี่ย คุณก็ยังไม่โดน ภาษีอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าภาษีเนี่ยมันรวมอยู่ในราคารถเรียบร้อยแล้ว นะ อันนี้เรามาดูดิ ติดติ๊กเกอร์ใสไหม เฮ้ย ไม่ติดว่ะ โอ้โห เจ้าของแม่งโดนใจว่ะ อันนี้ติดไหม อ๋อ ตรงนี้ติด อ้าว หาน โอ้ย ใครตัดวะเนี่ย ติ๊กเกอร์เนี่ย งานยาบหยาบ เห็นไหม อ๋อ มันไม่ได้ติดนี่เว้ย คือตรงเนี้ยมันเป็นโครเมียม แล้วเขาก็เอาสติกเกอร์สีดำมาติด เออ เพราะฉะนั้นคุณก็ได้โครเมียมที่ไม่เป็นรอยไปถึงลอกออกมาไง ใช่ เขามาติดเพื่อให้มันดูแบบว่า เนี่ย ดูแบบดำปึ๊ด เออ รอยต่อยังอยู่นี่เลยใช่ป่าวะ รอยต่อ เออ เพราะฉะนั้นคุณออกไปนี่คือเหมือน เหมือนได้โครเมียมเปิดซิงอะ นะ ส่วนนี้มันมีมาอยู่แล้ว ติดเหมือนป๊อตเลยว่ะ ขอดูนิดนึง เราดูข้างหลังก่อน อ่าฮ่าฮ่าฮ่า สวยงาม เนี่ย รถแปลกๆ รถสวยๆ ข้างหลังนี่แม่ง ใหม่ใหม่ แจ๋ววะต่างจากรถประกอบไทยวะ อ่า ซี พี ยู ซี พี ยู ก็คือ Complete Build Unit ชอบท้ายมันอะ ท้ายของพวก คูเป้ของเบนซ์นี่แม่งสวยนะ อันนี้นะมันเหมือนแบบเอา จี แอล ซี จี แอล อี Coupe อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็มาตบให้แบนลงปั๊บ นะ พออัดให้แบนลงก็เป็นอย่างนี้เลย ทรงนี้เลย พื้นที่ด้านท้ายนี่สบายมาก ดูดิ เปิดท้ายไงวะ เปิดได้ เน่เน่เน่เปิดตรงนี้ ชิดโด เนี่ย เนี่ย โอ้ สามศพสบายๆอ่ะ นะครับ ขนถุงกอล์ฟได้สองสามถุงนะครับ กระเป๋าเดินทาง ฉลอม อือหือ นะนี่มีปลั๊กด้วย สิบสอง โวลต์ ลายว่ะ ลายว่ะ เก๋ว่ะ <coughs> ขออภัยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวประกอบนอก อืม อันนี้ what happened วะ สบายสบาย ขัดออกอยู่แล้ว ใครขัดไม่ออกผมขัดออก ผมดู YouTube เยอะ <laughs> นี่ต้องดูข้างในเว้ย ต้องดูเบาะ นี่ ไอ้ ไอ้ คันนี้ไม้กันสั่นกูชอบเว้ย มันหันให้เองเลยเว้ย ปกติมันจะหันหนีเว้ย อยู่ต่างจังหวัดก็มาครับ สั่งได้ครับ ส่งฟรีครับ เดี๋ยวนี้ซื้อรถซื้อออนไลน์กันแล้ว เสียงแหบหน่อยนะ เมื่อวานไปไปเชียร์ลูกค้ามา โอ้โห สมัยนี้รถ รถยุโรปมือสอง หมายถึงพวกเบนซ์ธรรมดาทั่วไปมันขายเหนื่อยเหนื่อย ขายซุปเปอร์คาร์บ้างเนี่ย มา ดูดิ ไร้ซึ่งริ้วรอย โอ้โห เจ้าของเก่าไม่มีสังคมเหรอจ๊ะ เออ แต่รถมันยาวนะคันนี้ ผมเคยเห็นไว้ที่บอกว่าเป็นประตูหลังแล้วเปิดอย่างนี้ได้ ลายว่ะ เออเว้ย อืม นี่ดูไม้ดูไม้ เย็ดไม้สองหมื่นสอง อ่าถามว่า อะไรวะ ไมล์น้อยขนาดนี้ขายทำไมอ่ะ คันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไป เสียไพ่ที่มาเก๊ามานะ <laughs> พูดไปเรื่อย มันก็มีเหตุผลของเขาใช่ไหม เออหันดิเฮ้ย เออ อ่ะเบาะนี่ก็เห็นตามสภาพที่เห็นแล้วครับ ไมล์สองหมื่นสอง เอาไปเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อดีแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาพอ มันผ่อนจนหมดนะ ได้เล่มปุ๊บ แล้วคราวนี้คุณอยากซื้ออ่ะคุณจัดไฟแนนซ์เนี่ย คุณก็โดนบวกเข้าไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อันเนี้ยมันยังถือว่าเป็นราคาป้ายแดงอยู่ เพราะฉะนั้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะรวมอยู่ในราคาขายละ คุ้มคุ้มคุ้มกว่าเยอะ อ่า ร้ายเว้ยร้ายเว้ย วัสดุไม่ต้องห่วงอ่ะ นิ่มทุกดอก สิบอกให้ เดี๋ยวนะ แน่นอน อ่า เป็นประกอบนอกด้วย มันไม่เหมือนแบบ มันเป็น ซี บี ยู ไม่ใช่ ซี เค ดี ซี เค ดี นี่ย่อมาจากอะไรวะ ซอยข่อยเด้ ซอย ซอยข่อยเด้อนี่ ไม่ใช่ ซี เค ดี นี่ย่อมาจาก Complete Knockdown ก็คือประกอบไทยนั่นแหละ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เปิดไงวะ อ๋อ อยู่นี่ โห อยู่ซะลึกเลย อ่า โห อันนี้จะอยู่ลึกหน่อยนะ ล้วงเยอะหน่อย อ่ะ เห็นไหม อ่ารถศูนย์ Benz Thailand ด้วยครับ แจ๋ว เห็นไหม นำเข้าโดย Benz Thailand สเบยสเบย ถ้าอย่างนี้นี่แถวเรียงวะ เอ้ย สเปคเครื่องยนต์ไปดูเอาเอง นี่เรามาดูสเปคภายนอก คร่าวๆ แรปมาปะวะ เหมือนจะแรปมา แรปมาครับ อ่า แรปมามันก็เหมือนใส่ถุงยางอะ นะ มันก็จะมีผลช่วยในเรื่องของการขายต่อ แต่ถ้าคุณซื้อมือสองนะครับ แกะออกไหมเหอะ อ่ารถศูนย์ด้วยไม่ใช่รถเกรย์สบายสบายใจ แล้วก็ไม่ใช่พวกระบบไฮบ่มไฮบริดอะไรไม่มีด้วย ดื้อๆเลยอันนี้ สวยๆ แล้วก็พวกนี้เช็คไม่ยากอยู่แล้วยิ่งเป็นรถยิ่งเป็นรถศูนย์ด้วยนะครับ เอาเลขตัวถังไปให้ศูนย์ศูนย์ก็เช็คได้หมดเชื่อมเหมือนกันหมด อ่า จัดไปคันเนี้ยโคตรน่าโดน ร้ายว่ะร้ายว่ะ ไปจบไปจบด้านตรงมุมตูดอ่ะ เออเนี่ย ถ้าเป็นพวก Benz บี เอ็ม พวกเนี้ย เวลาเช็คไมล์จริงไมล์แท้เงี้ยเราดูข้อมูลจากจอกลางเงี้ยผมยังผมยังทำได้นะ แต่ว่าถ้าเป็น Ferrari Lambo พวกนี้เดี๋ยวต้องไปศึกษาเพิ่มเติม แต่ว่าข้อดีของผมเนี่ยก็คือหนึ่งเป็นนายหน้าที่ตรวจเช็ครถได้ด้วยแล้วการตรวจเช็คของผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ารถที่เขาไปเจอไปเจอคันที่กรอมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่ที่นี่นะไปเจอที่อื่นมาที่กรอมาผมก็เช็คดูได้ เช็คแล้วก็เจอช่างแม่งก็งงมันไปเจอมาได้ไงวะ นะครับเพราะว่าของผมเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของภาษาเพราะฉะนั้นในการหาข้อมูลหาอะไรพวกเนี้ย เพิ่มเติมเนี่ยผมก็จะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในการ search หาข้อมูลที่เป็นภาษาไทยผมก็จะได้ในเรื่องของภาษาอังกฤษมาด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมี trick ตรงนี้ อะไรแปลกๆเนี่ยที่มัน ที่คนไทยไม่รู้อีก บ้างในระดับหนึ่ง นะครับสวยนะเว้ยสวยจริงๆโคตรน่าใช้อ่ะเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อเหมือนรถป้ายแดงอ่ะ นะครับไป จัดหน่อยแล้วก็ไม่ติดนะท้ายอ่ะเพราะมันแบบมันยกสูงนี้ท้ายโคตรจุก คันใหญ่ๆว่ะ อย่างที่บอกเหมือนเอา จี แอล ซี จี แอล อี มาตบให้แบนลงปึ๊บนะก็จะเป็นรุ่นนี้ เด้อๆไปแล้วครับ สวัสดีครับ